สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสรุป patch อัปเดตย่อยออกมาเป็นในส่วนของ EP 34 นะครับ ซึ่งในหัวข้อของวันนี้ที่เราจะพูดถึงกันก็คือในส่วนของหัวข้อของ Dragonium นะครับ อุปกรณ์สวมใส่ระดับใหม่นะครับ สูงที่สุดในเกมตอนนี้นะครับ อุปกรณ์ที่อยู่ในระดับสูงสุดนะครับ damage สูงสุดพลังป้องกันสูงที่สุดนะครับในระดับขั้น Ultimate ใหม่ล่าสุดเลยที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้นะครับ โดยในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง status นะครับความคุ้มค่าว่าเหมาะที่จะเปลี่ยนในตอนนี้เลยหรือเปล่า หรือว่าชุด Dragonium อาวุธ Dragonium ในตอนนี้เนี่ยเหมาะสมสำหรับผู้เล่นประเภทใดนะครับหรือว่าใครทำตอนนี้แล้วจะ work เราจะมาดู status ในส่วนนี้กันนะครับแล้วก็ในส่วนที่เราจะพูดถึงก็คือการปรับเปลี่ยน status ในส่วนของอุปกรณ์ส่วนอื่นที่มีผลจากการนำในส่วนของ Dragonium เข้ามานะครับแล้วก็ส่วนของ dungeon นะครับที่มี drop ในส่วนของเซต Dragonium ณตอนนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC กันอีกครั้งหนึ่งเนาะคลิปนี้อย่างที่แจ้งให้ทราบกันว่าเราจะมาพูดคุยกันในส่วนของหัวข้อของเซต Dragonium นะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์ประเภทนี้ ผมรบกวนก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือคอมเมนต์พูดคุยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้นะครับหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากได้คอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับแล้วเร็วนี้นะครับจะมีการอัปเดตอุปกรณ์สวมใส่ของตัวละครเราให้ในช่องเนาะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะนะครับในส่วนแรกนะครับผมอยากให้เพื่อนๆมาดูในส่วนของอัปเดตที่เป็นในส่วนของเซต Dragonium นะครับที่เข้ามาก่อน หลายคนน่าจะเห็นรูปร่างหน้าตาคร่าวๆกันแล้วแหละว่าเซต Dragonium รูปร่างหน้าตาประมาณไหนนะครับซึ่งอันนี้ขอบคุณนะครับข้อมูลจากเพจของพี่วัดด้วยนะเป็นในส่วนของเพจ Play Cabal TH Blog Post นะครับในส่วนของรายละเอียด stat นะครับผมจะนำข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาอธิบายเพิ่มเติมให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับในส่วนแรกก็อุปกรณ์ลักษณะรูปร่างค่าตาเนี่ยก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันไปแล้วนะครับใน stream ก่อนหน้านี้แล้วก็ใน Official ของเพจเนาะนะครับรูปร่างหน้าตาของไอเทมเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับรายละเอียดของอุปกรณ์สวมใส่นะครับอุปกรณ์ Dragonium เนี่ยเป็นอุปกรณ์เลเวล185นะครับขั้น Ultimate ตีบวกได้สูงสุด 20เลยครับ DY 15 แล้วก็ Extreme Upgrade อยู่ที่ขั้น 7 นะครับโดย status เริ่มต้นนะครับของอุปกรณ์ stat นี้นะครับจะเป็นในส่วนของ basic พื้นฐานเนี่ยยกตัวอย่างอย่างตัว base เนี่ย status จะอยู่ที่ 442 นะครับ off เนี่ยจะอยู่ที่ 391 แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า status ที่เราเห็นในตรงนี้เนี่ยจะเป็น status ของอุปกรณ์สวมใส่เปล่าๆ pure ๆ ที่ไม่มี option ไม่มีสล็อตนะครับ อธิบายให้ฟังเพิ่มเติมแบบนี้นะครับตัวเกม Cabal เนี่ยจะแบ่ง status ของอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยคร่าวๆเป็น 2 แบบนะครับแบบที่มีสล็อตกับแบบไม่มีสล็อตนะครับซึ่งทั้ง 2 แบบนี้จะได้ damage ที่ไม่เท่ากันนะครับอย่างในหน้าเว็บไซต์ที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ย damage base นะครับ damage เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 442 ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรามาดูในเกมจริงๆนะครับ damage ที่เป็น 442นะจะเป็น damage ที่เป็นของคราฟเขียวหรือคราฟขาวที่ไม่มีสล็อตนะครับแต่ว่าได้อุปกรณ์สวมใส่ที่มีสล็อตนะครับจะมี damage นะครับอยู่ที่ 462 นะครับซึ่ง damage 412 นี่ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับถ้าเปรียบเทียบในเชิงของ damage pure เนี่ย damage ต้นถือว่าสูงมาก ผมอยากให้เพื่อนๆโฟกัสที่ตัว Attack กับ Attack Rate ตั้งต้นไว้นะครับผมขอเปรียบเทียบจากอาวุธอุปกรณ์สวมใส่ของ Blader เนาะนะครับจะได้เห็นภาพกันง่ายๆนะครับอันนี้ Attack อยู่ที่ 462 นะครับ Attack Rate 781 เราลดระดับลงมานะครับในส่วนของเซต Demon Knight นะครับ Demon Knight ที่บวก0เหมือนกันนะครับ damage ต้นนะครับอยู่ที่ 357 นะครับ Attack Rate อยู่ที่ 7ขออภัยครับ711นะครับซึ่งเราจะเห็นถึงความแตกต่างนะครับในส่วนของ damage ต้นที่ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับในส่วนของเซต Dragonium เนี่ยมี damage ต้นที่มากกว่าประมาณ 100 นะ attack rate ประมาณ 40-50 ไม่ได้ต่างกันมากนะครับประมาณ 70 สินะครับ70 แต่ว่า attack ต้นเนี่ยถือว่าต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ อันนี้คือแค่ในส่วนของขั้น Demon Knight นะ ทีนี้ผมอยากให้เพื่อนๆย้อนกลับไปในไอเทมเซตเก่าๆ ที่เป็นเซตพื้นฐานเริ่มต้นเลย เรามาดูอาวุธซิกนะครับที่เป็นซิก Craftsman บวก 20 กันซิก Craftsman นะครับบวก 20 status เริ่มต้นอยู่ที่ 442 สิไม่ใช่เริ่มต้นด้วยนะครับ status ที่บวก 20 แล้วเนี่ยอยู่ที่ 442 นะครับมี attack rate ที่สูงกว่านิดหน่อย แต่ว่า attack ตั้งต้นเท่ากับนะครับในส่วนของบวก 0 ของ Dragonium เรามาดูในส่วนของที่เป็นในส่วนของ class Master นะครับบวก 17 ของ Master เนี่ยอยู่ที่ 385 นะครับต่อให้เสริมนะครับในส่วนของ Master เข้าไปเนี่ยก็ยังไม่ถึง 400 นะ ทีนี้เรามาขยับในส่วนของ Mithril ครับ Mithril ที่เป็น Mithril Craftsman นะครับบวก 19 นะครับ damage ตั้งต้น 518 ใช่ไหมแต่ว่าในส่วนของ Mithril ที่เป็น Mithril Craftsman ปกติที่แบบบวก 17 18อ่ะบวก 16 นะครับ damage ตั้งต้นเนี่ยเห็นไหมอยู่ที่ 455 นะครับ 455 เผื่อใครยังไม่เห็นภาพเราย้อนกลับไปดู Dragonium กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ Dragonium 462 เราไปดูในส่วนของ Arcadium กันครับ ในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่เซต Arcadium นะครับที่เป็น Arcadium บวก 17 นะครับ damage ตั้งต้นอยู่ที่ 497 นะครับ damage ที่เป็นในส่วนของ Craftsman เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 518 นะครับเหมือนกัน แต่นั่นแหละครับ ถ้าเรามาเปรียบเทียบกันในส่วนของบวก0นะครับผมย้ำอีกครั้งว่านี่คือบวก0ของเซต Dragonium นะครับซึ่ง Dragonium เนี่ยบวก0กับตัวบวก15 Mithril บวก15 Arcadium เนี่ยมี damage ต้นที่ไม่ต่างกันมากนะครับ ซึ่งโอเคตอนนี้นะครับอุปกรณ์สวมใส่ของเซต Dragonium เนี่ย มันยังมีมาไม่เยอะนะครับ อันนี้เราเปรียบเทียบในส่วนของอาวุธให้ดูนะครับ พวกอุปกรณ์สวมใส่ในส่วนของความถึกที่เป็นพวกชุดก็ใกล้เคียงกันนะผมให้ดูในส่วนของชุดซิกนะครับซิกที่เป็นในส่วนของซิกบวก 16 นะครับ Master อย่างเงี้ย329 นะครับ defense แต่ว่าพอเรามาขยับเป็นในส่วนของ Dragonium นะครับ defense เริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ที่ 334 นะครับ เห็นไหม ความแตกต่างเนี่ยตัวอุปกรณ์สวมใส่นะครับคือตัว Dragonium pure ๆบวก0เนี่ยมีความถึกที่มหาศาลมาก ถ้าเราเปรียบเทียบกับอุปกรณ์เซตเริ่มต้น ทีนี้นะครับถ้าถามว่าอุปกรณ์ Dragonium หรือว่าเซต Dragonium เนี่ยเหมาะสมกับผู้เล่นประเภทไหน หรือว่าเหมาะสมกับใครบ้างเนี่ยต้องบอกว่าใน patch นี้นะครับอาจจะยังไม่ได้เหมาะขนาดนั้น เพราะว่าตัว Dragonium เนี่ยมีราคาค่อนข้างสูงอยู่นะครับด้วยเงื่อนไขของ dungeon ที่มีให้เล่นน้อยณปัจจุบันณวันที่ผมอัดคลิปตอนนี้เนี่ยมันยังมีน้อยอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ถือว่าน้อยมากๆ แต่ว่าในอนาคตนะครับช่วงหลังจากนี้หลังปีใหม่เป็นต้นไปเนี่ยอาจจะมีอุปกรณ์สวมใส่เซต Dragonium ออกมาเยอะขึ้น ซึ่งอาจจะเหมาะสมกับการทำมากขึ้น แต่ว่าอุปกรณ์สวมใส่ของเซต Dragonium นะครับด้วย status ตอนนี้นะ เพื่อนๆใส่แค่บวก7บวก8บวก9บวก10เนี่ย damage ก็มากกว่า Mithril บวก15 แล้วนะครับ damage ต้นนะ เพราะฉะนั้นในทางกลับกันนะครับถ้าเราอยากจะเปลี่ยนอุปกรณ์สวมใส่ตอนนี้นะถ้าสำหรับคนที่แบบมีทางเลือกเนี่ยผมอย่างที่บอกว่าตอนนี้ยังไม่ค่อย work แต่ถ้าในอนาคตนะครับเรามีทางเลือกระหว่าง Mithril บวก15 กับ Dragonium บวก7บวก8เนี่ยผมรู้สึกว่า Dragonium บวก7บวก8น่าจะทำได้ง่าย แล้วก็ใช้ต้นทุนที่น้อยกว่า แต่อุปกรณ์สวมใส่เนี่ยพวกอาวุธเนี่ยอาจจะยังเห็นภาพได้ยาก สิ่งที่น่าจะเห็นภาพได้ง่ายกว่า และสามารถทำได้ง่ายกว่าก็คือชุดนะครับพวกชุด Dragonium แบบ amp 7 amp 6 amp 5อย่างเงี้ยสำหรับคนที่มีงบไม่เยอะมากเนี่ยผมมองว่าในอนาคตอาจจะตอบโจทย์ เพราะว่าพวกอุปกรณ์สวมใส่พวกนี้เนี่ยมันมีพลังป้องกันที่สูงนะครับเงื่อนไขเลเวลก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ด้วยความที่แบบพลังป้องกันมันสูงเนี่ยมันอาจจะสามารถจับต้องได้ง่าย ถ้าเราเลือก amp ที่ไม่สูงมาก อุปกรณ์สวมใส่เซตแบบพวกเนี้ยนะครับของ Dragonium เนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับผู้เล่นที่งบไม่เยอะมาก แล้วก็อยากได้ความถึกค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นถ้าจะให้เปรียบเทียบหรือว่าให้มองเห็นภาพง่ายๆนะครับณปัจจุบันน่ะในช่วงนี้นะครับอาจจะยังไม่เหมาะด้วยทางด้านราคา แต่ถ้าในอนาคตนะครับเซต Dragonium ราคาถูกลงกว่านี้แล้วนะครับพวกอุปกรณ์สวมใส่จำพวกชุดอาจจะเหมาะสำหรับผู้เล่นที่เริ่มต้นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่แบบต้องการความถึกในตัวละครมากๆ แล้วใช้เงินไม่เยอะแต่ว่าอุปกรณ์ประเภทอาวุธนะครับผมเชื่อว่าในอนาคตก็คงราคาสูงเปรียบเทียบให้ง่าย ๆ ก็คงราคาใกล้ ๆ กันกับพวกของ Demon Knight ในช่วงนี้นะครับซึ่ง Demon Knight ในช่วงนี้เนี่ยราคามันถามว่าสูงไหมมันก็สูง แต่ว่ามันก็เป็นราคาที่สามารถจับต้องได้เช่นในส่วนของ Demon Knight บวก9อย่างเงี้ยราคาอยู่ที่พันกว่า M ซึ่งในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็น Dragonium บวก8บวก9ที่แบบราคาหลักพัน2,000 M ที่มี damage สูงมากๆ สามารถจับต้องได้ง่ายมาก เพราะอย่าลืมว่าในอนาคตเนี่ย Attack Rate แล้วก็ตัว Attack ต้นเนี่ยสำคัญมากๆ พอๆกับ Crit Damage เลย แล้วตัว Demon Knight เนี่ยมันให้คลาสที่เป็น Crit Damage ค่อนข้างสูงด้วยนะครับเรามาเปรียบเทียบกับในส่วนของตัว damage ที่เป็นในส่วนของบวก 20 อย่างเงี้ยคุณจะสังเกตได้ว่า damage บวก 20 เนี่ยกระโดดไปถึง 800 นะซึ่งแบบมันเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคำถามที่ว่าเซต Dragonium น่าใช้ไหมนะครับผมบอกได้เลยว่าน่าใช้มาก แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยอาจจะยังแบบไม่ได้100%ขนาดนั้น เพราะว่าด้วยราคาที่มันสูง แต่ว่าด้วย status นะครับด้วยอุปกรณ์สวมใส่ที่ระดับสูงขนาดนี้ เราใส่แค่ amp 5 amp 6ก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีแบบงบไม่เยอะในส่วนของป้องกัน ส่วนอาวุธนะครับเก็บฟันกัดฟันซื้อที่เป็นบอกในส่วนของคี11 แล้วก็ตีบวก7บวก8บวก9ก็สามารถใช้ได้ในระยะเวลาหนึ่งเลยนะครับก็จะประหยัดงบประมาณในการทำไปได้เยอะนะครับแล้วก็เพิ่มเติมตรงที่พอ Dragonium มันเข้ามาเนี่ยมันก็จะมี status ของ item บางอย่างที่มีการเปลี่ยนเข้าไปนะครับเช่นในส่วนของผ้าคลุมนะครับในส่วนของพอ Dragonium เข้ามาเนี่ยในส่วนของผ้าคลุมส่วนนี้นะครับเช่นในส่วนของผ้าคลุมที่เป็นในส่วนของขั้นไดเฟมอาเคเดียม Demon Knight หรือว่าพาราเดียมพวกนี้ก็จะมีการปรับ stat ออกมาด้วยนะครับซึ่ง stat ที่ได้ทำการเปลี่ยนเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะสูงขึ้นนะ เช่นในส่วนของค่า Resist Critical Rate นะครับหรือว่าในส่วนของค่า Attack ตั้งต้น ในส่วนของค่า Skill Amp พวกนี้นะครับได้มีการ buff เพิ่มขึ้นนะครับประมาณ 20 หน่วยหรือ 2%อย่างเงี้ยนะครับ1%ในส่วนของ status ต่างๆ ก็เพิ่มขึ้นไม่เยอะแต่ว่าในส่วนของ status นะครับพวกผ้าคลุมพวกนี้ถือว่าเพิ่มขึ้นให้หมดเลยนะครับในส่วนของผ้าคลุมที่เป็นระดับ Demon Knight นะครับส่วนทางด้านราคาของเซต Dragonium เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะราคานี้ไปอีกพักใหญ่ๆเลย เพราะว่าด้วย Dungeon ที่มัน drop ตอนนี้อย่างที่บอกว่ามัน drop ยากมากนะครับมันมีอยู่ 2 ที่ที่ drop ก็คือ 1 คือ dungeon Celestia นะครับที่ drop ในส่วนของเซต Dragonium นะครับซึ่งถ้าเราสังเกตจากค่า CP ที่ตัวเกมต้องการเนี่ยตัวเกมไม่ได้เขียนเลยนะเพราะว่าแบบค่า CP คือแบบมันต้องการเยอะมากอะนะครับส่วน Automata Lab เนี่ยก็เหมือนกันก็เป็นดันที่ drop เซต Dragonium เหมือนกันนะครับแล้วก็ค่า CP ก็สูงมากๆ ดันพวกนี้เนี่ยเป็นดันที่แบบต้องใช้คนที่มีของแบบราคามูลค่าหลายแสนบาทเต็มปาร์ตี้ถึงจะลงได้อะไรเงี้ยคือมูลค่ามันสูงมากของมันหายากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยจะมีมูลค่าสูงอยู่นะในช่วงนี้แต่ว่าไอ้พวกของอย่างพวกของ amp พวกนี้มันก็จะเหมือนในช่วงที่ Demon Knight มาแรกๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวสักวันหนึ่งในอนาคตพอมันเริ่มล้นตลาดเนี่ยราคามันก็จะถูกลงแต่ว่า ช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยเหมาะกับการทำสักเท่าไหร่นะครับในอนาคตพอราคามันถูกลงมานะครับยังไงผมก็กล้ายืนยันเลยว่าพวกเซต Dragonium พวกนี้นะครับคุ้มค่ากับการทำพวก Mithril บวก15แบบไม่ใส่เจาะ amp ไม่ boost ด้วยซ้ำนะครับหรือแบบจริงๆถ้าเราใส่ไปแล้วเรารอตีบวก Dragonium ให้ขึ้นบวก10บวก11 12ได้เนี่ยดีไม่ดีอาจจะคุ้มกว่าด้วยซ้ำนะครับด้วย status ทางด้านแบบพวก Attack ต้น Attack Rate อะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างก็ไปลองชั่งน้ำหนักกันดูนะส่วนตัวผมเชียร์นะครับให้ทำในส่วนของ Ultimate ใน patch นี้ทำไปเลยนะครับในส่วนของ Demon Knight หรือว่าใครจะรอทำในส่วนของ Dragonium นะครับในส่วนของเดือนถัดๆไปก็ได้นะอันนี้ก็คือได้ทั้งคู่เลยแต่ว่าด้วย status แล้วส่วนตัวรู้สึกว่าคุ้มนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับอาจจะยาวนิดนึงแต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม